เออมี
ก็คบกับหนูอยู่ไม่ใช่หรอ
เออแต่เราเป็นแค่ถ่ายแบบไง
เอาเดี๋ยวหนูไปเคลียร์ก่อนนะคะ
เออเรารู้ไหมอ่ะ
เราพอจะทราบไหมคะ
ไม่นะ ก็เห็นบอกกับใหม่โสดตลอดนะคะ
เออแต่ว่ามันมีคนเหมือนว่าจับผิดเรื่องภาพอะไรอย่างเงี้ยว่าไปร้านเดียวกันแล้วก็ใบเฟิร์นลบรูปไป
ไปจับผิดไปจับผิดอะไรนี้
อ๋อ ไม่ไม่น่านะคะเพราะคุยกันก็ยังก็ยังโสดเดี๋ยวหนูไปเคลียร์ก่อนนะคะแป๊บนึง
เออต้อง
เพราะว่าก็ยังเป็นแฟนกับหนูอยู่หนูก็งง
เออ
หนูมีสิทธิ์อะไรล่ะคะยังไม่โอเคใช่ไหม
เดี๋ยวต้องถามพี่ก้าวก่อน
ต้องถามพี่ก้าวหรือเปล่าคะ
เพราะว่าพี่
เฟิร์นก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูว่าเคสนี้ไม่น่าใช่อ่ะ
อืม
เพราะว่าก็ยังแบบคุยกันอยู่เราเรายังไม่รับรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ก้าวโอเคทุกคนเดี๋ยวในสมัยคนมีแฟนได้ไหมครับ
ก็จะยี่สิบห้าแล้วอะค่ะ
เออ
<laughs>
เออหรือว่าเราอยากหรืออย่างนี้หรือว่าแบบเขาไม่ได้ห้าม
ค่ะไม่ค่ะ enjoy อยู่ค่ะ enjoy การทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แต่เรื่องนี้ใหม่ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ ใหม่คิดว่าไม่น่าใช่ แต่ต้องไปถามใบเฟิร์นเอง
ครับอืมแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเนาะเหมือนกัน
มีคุยไหมคะตอนนี้เรามีไหมคะ
อ๋อ รู้สึกเสียใจจังเลยที่จะตอบคำถามนี้ค่ะ ไม่มีค่ะ